สวัสดีจ้า มื้อนี้บ่มีหยังกินจ้า <laughs> มื้อนี้จะกินซีเรียล กินธัญพืชจ้ะ บ่แม่นซีเรียล ธัญพืช กับนม บ่รู้จะกินหยังจ้ะ เบื่อ ซื้อจากเซเว่นจ้ะ มีข้าวโพด มีลูกเดือย มีถั่ว กินง่ายๆจ้ะมื้อนี้ อาหารประจำบุ๋มแหละ แล้วก็นม นมจืด นมจืดของไอ้นี่จ้ะ ที่มันเป็นสำหรับคนลดน้ำหนัก นมจืดอัลมอนด์นะจ๊ะ ซื้อในเซเว่น ซื้อในเซเว่นทั้งหมดเลยจ้ะ แพ็คหนึ่งมีสามกล่อง แพ็คหนึ่งมีสามกล่อง แพ็คละ 70 กว่าบาทจ้ะ 70 72 73 ประมาณนี้แหละ ถ้าบุ๋มจำบ่ผิดนะจ๊ะ กินแค่เนี้ยจ้ะ กินง่ายๆ บ่รู้จะซื้ออหย่าง ไอ้ธัญพืชนี่ เจอนี่ยากมากเลยจ้ะ บ่รู้ว่าคนกินหลายหรือมันบ่มีหรือจั่งใดบ่รู้ ได้มาทีละอันสองอันจ้ะ หาซื้อยากมากในเซเว่น บ่ทันจ้ะ บ่ทันคนอื่นเขา บุ๋มมักกินเพราะว่ามันกินง่ายดีจ้ะ เฮ้ย แล้วก็อีนี้ แคนตาลูป ซื้อในเซเว่นจ้ะ ที่มันเป็นชิ้นมาแล้ว อันนี้บุ๋มซื้อมาจากเซเว่นคือกันจ้ะ นี่แหละ ชิมก่อน จืดสนิท ยังมีเปลือกเหรอคะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน มันก็บ่ค่อยมีรสชาติจ้ะ หอมอัลมอนด์ เคี้ยวกินง่ายดีจ้ะอันนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ เว้าถึงจริงๆ น่าเฮ็ดชาเลนจ์แบบกินแต่แบบนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เบิ่งดูน้ำหนักสิลงหรือบ่ น่าสน เดี๋ยวมื้อใดบุ๋มจะเฮ็ดจ้ะ กินแค่อันนี้กับนมนะ มันก็อิ่มคือข้าวนะจ๊ะ แต่นมนี่จืดสนิท แต่ไอ้พวกธัญพืชนี่ก็จืดจ้ะ บ่มีรสชาติหยัง ที่บุ๋มใส่ไอ้ซองๆ น่ะ งาขาวงาดำคั่วน่ะ มีน้ำตาลนิดนึงจ้ะ กับมันก็เลยปะแล่มปะแล่ม เดี๋ยวมื้อใดบุ๋มจะเฮ็ดชาเลนจ์นี้จ้ะ กินธัญพืชกับนม กินทุกมื้อนะจ๊ะ เช้ากลางวันเย็น กินแต่อันนี้บ่ต้องกินข้าว ให้เล่นๆ จ้ะ ว่าน้ำหนักมันจะลงหรือบ่ กินแบบนี้อิ่มนะจ๊ะ แค่นมนึงก็อิ่มแล้ว นมมันจะบ่มีรสชาติหยังจ้ะ มันก็บ่ค่อยมันหรอก สำหรับบุ๋มนะคะ มันมีแบบนี้นะ จืดเหมือนกัน อันนี้ 25 แคล อันนี้ 50 แคล ในเซเว่นจ้ะ อิ่มจ้ะคุณ ซื้อง่ายดี ไอ้ธัญพืชน่ะซื้อบ่ง่ายเลยจ้ะ ซื้อบ่ทันเขาหรอก หรือว่าคนกินหลายบ่รู้ อิ่มแล้วจ้ะมันเนี่ย กินไอ้นี่นำ แคนตาลูปนำ เอาไว้กินอีกจ้ะ พอแล้ว อิ่มจ้ะ ลาแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอีสานบ้านน้อยให้บุ๋มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ